อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนั่งได้ครับเป็นไงบ้างอากาศหนาวนะครับช่วงนี้ให้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับก่อนอื่นตอนเช้าๆเราจะเรียนรู้วันนี้คุณครูมีกิจกรรมมากมายให้นักเรียนมาร่วมสนุกด้วยกันนะครับก่อนอื่นทุกคนลุกขึ้นมาอ่า เรามาขยับกายขยายสมองด้วยบทกลแม่กงจับคู่ตัวเองหันคู่เข้ามา บทกลแม่กงนะครับพร้อมหรือยัง อึ่งอ่างแลคางคกถังจิ้งจกแลแง่งขิงนกยางจ้องจิกปิ้งฝูงคางลิงวิ่งร้องอึง ระฆังดังงางงางของใหญ่กว้างคางหึงหึง กวางหนังดังตึงตึงตีกระดึงดังกลิ้งกลิ้ง นักเลงร้องเพลงทางตรงหน้าต่างห้างหญิงอาถูก อ่าเก่งมากตัวเองหน่อยอ่านั่งลง อ้าว นักเรียนครับเมื่อกี้เราท่องบทกลอนแม่อะไรครับ อ่าแม่กงมีพยัญชนะมากมายแต่วันนี้คุณครูมีบัตรภาพด้วยตัวอะไรครับ อ่า ผึ้งสะกดยังไงเอ่ย ไม่ อ่าเอามาอีกรอบหนึ่งครับสะกดยังไงครับ อ่าถูกไหมถูกไหม ตบมือแจ้งหน่อยใครถูกอ่าเก่งมากอ่ารูปต่อไป อันนี้น่ากลัวจังเลยน่ากลัวมากเลยอ่า สะกดยังไงครับ อ่าถูกไหม อ่าต่อไปครับตัวนี้น่ากลัวมากเลยอะไรครับ สิงโตคิดในใจสะกดยังไงครับพร้อมกัน ถูกไหม อ่าสิงโตนะครับคราวนี้นักเรียนครับ นั่งเป็นกลุ่มมานั่งเป็นกลุ่มอ่า เราจะทำบัตรการ์ดตบการ์ดกันนะครับขยับเข้ามาอีกลูกขยับมาอีกอ่า อ่าได้กลุ่มตัวเองได้กลุ่มหรือยัง อ่าหัวหน้าแต่ละกลุ่มมาหาคุณครู อ่า อ่า นะครับ อ่าใครได้แล้วแกะไว้นะครับแกะไว้นะ โอเค อ่าแกะออกลูกแกะออกคุณครูอยากรู้ว่าใครน่าจะมีความเร็วทั้งทางด้านสมองและก็ความเร็วนะครับมีรูปอะไรบ้างเอาวางไว้ก่อนนะครับ อ่า นักเรียนทุกคนเอามือจับหัวไว้ อ่าเอามือชี้ก่อนอันดับแรกนะครับนักเรียนชี้ยุงเอามือชี้ยุงไว้ เห็นยุงหรือยังอ่า เอามือจับหัวไว้ เอามือจับหัวไว้อ่าเห็นมะม่วงไหมชี้มือชี้มะม่วงอ่านี่คือมะม่วงเอามือจับหัวไว้ นี่คือตัวเห็นตัวไปคือตัว กวางไหมเห็นกวางไหมครับอ่าเอามือชี้กวางเลี้ยงอยู่ตรงไหนอ่า คราวนี้เอามือชี้ที่กระทงกระทงเห็นกระทงไหมครับอ่าต่อไปมือชี้ที่แตงโม อ่าเอามือชี้ที่มะเฟือง อ่าเอามือชี้ที่กระทิง อ่า โคเจนัท โคเจนัท ready set ready set relax พร้อมหรือยัง อ่า ใช้ทั้งสติปัญญาความเร็วและก็ความจดจำพยัญชนะเตรียมตัวนะครับทั้งหมดจับหัว อ่าครูอยากได้ ใครตบได้เยอะที่สุดคนนั้นมีความเร็วและก็สติปัญญาเป็นเลิศพร้อมนะครับคำแรกให้ตบเอาคำว่ายุง อ่า ใครได้ใครได้ อ่าเก็บไว้เลยได้หนึ่งคะแนนแล้วอ่า ได้หนึ่งคะแนนแล้วครับใครนำอยู่เอาเก็บไว้กับตัวเอง เอามือจับหัว คำต่อไปคำว่า คำว่า กระทงอ่า ใครได้ อ่าดีมากใครยังใครได้สองอันแล้วมีไหมโอ้โห แสดงว่ามีความเร็วมากและสติปัญญาเป็นเลิศ คำต่อไปคำว่า สิงโตอ่า ดูสิอ่าใครยังไม่ได้เลยมีไหม เออ ไม่เป็นไรครับต่อไป มองอีกคำหนึ่ง ตอนนี้คำว่า มะม่วง อ่า มะม่วง เออครับเก่งมากเลย อ้าวคำต่อไป คำว่ามือจับหัวไว้จับหัวไว้ คำว่า จิงโจ้อ่า โอ้โหใครใครไม่ได้สักแผ่นเลยมีไหมอ่าใครบ้างไม่ได้สักแผ่น เพิ่มเพิ่มตัวเองเพิ่มเพิ่มความสปีดอีกต่อไปจะเป็นนิทานเอามือจับหัวไว้เป็นนิทานถ้าครูพูดถึงคำไหนให้ตบทันที ฟังนิทานเรื่องนี้ดีนะนิทานเรื่องนี้ชื่อว่า เจ้าหนูจอมแก่น วันนั้นเจ้าหนู มีความหิวเหลือเกินเขายังไม่ได้กินข้าวเขาจึงไปกินแตงโมอ่า อ่าเก่งมาก กินแตงโมอิ่มแล้วเอาทำไงล่ะกินแตงโมอิ่มแล้วก็เดินไปในป่าอันกว้างใหญ่ ทันใดนั้นสิ่งที่น่ากลัวก็เกิดขึ้น เขาเจอตัวอะไรน่ากลัวมากเลย เขาเจอกระทิงอ่า อ่าใครได้ อ่านักเรียนครับ พอเจอกระทิงเสร็จแล้ว เขาเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเขาต้องตกใจเขาเจอช้าง มีไหมอ่า ช้างไม่มี อ่าพอเจอช้างเสร็จแล้ว รู้หรือเปล่าว่าตัวช้างนั้นกำลังกินอะไรอยู่ น่ากลัวมากช้างตัวนั้นกำลังกินอ้อยอย่างอร่อยอร่อย อ่ากินอ้อยเสร็จแล้วก็กินมะเฟือง อ่า พอกินมะเฟืองเสร็จนักเรียนครับมือจับหัวไว้พอกินมะเฟืองเสร็จก็เดินต่อไปเดินดึงดึงต่อไปพอเดินต่อไปเสร็จแล้ว น่าสงสารจังเลยเห็นดอกไม้หอมหอมดอกไม้อะไรหอมจังเลยก็มือเด็ดดอกไม้มาดม ดมเสร็จแล้วสิ่งที่น่าเกิดขึ้นคือผึ้งตัวใหญ่อ่า ผึ้งตัวใหญ่ต่อยเขา เดินไปเดินมาก่อนจะเข้าบ้านข้างต้นไม้ต้นใหญ่เขาเดินไปเขาเจอกวาง อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอานับสิลูกนับใครได้เท่าไหร่ อ่า ครับ ในแต่ละกลุ่ม อ่าเก็บรวบรวมแล้วกูจะถามใครในกลุ่มตัวเองลุกขึ้นใครชนะลุกขึ้น อ่า หัวหน้าเก็บแผ่นหัวหน้าเก็บแผ่นลูก หัวหน้าเก็บแผ่น สามเท่ากันก็ลุกขึ้นมา ครับอ่า อ่าลูกเก็บก่อนนะอ่าหัวหน้าเก็บมา หัวหน้าเก็บมาครับลูก หัวหน้าเก็บมา อ่านักเรียนครับใครที่ชนะตบลุกขึ้นก่อนใครชนะ อ่าในแต่ละกลุ่มสองคน เสมอลุกขึ้นทั้งสองคนเออ นักเรียนทั้งหมดครับตบมือให้เขาหน่อยลูกเก่งมากๆเลยนะครับถือว่ามีความยอดเยี่ยม อ่าทั้งหมดนั่งลงกิจกรรมต่อไป นักเรียนครับแม่กงมีหลายคำมากเช่นคำว่าอะไรบ้างครับกลุ่มที่หนึ่ง คางคำว่าอะไรครับ คำว่าอะไรครับแม่กงแม่กงคำว่าอะไร กว้าง อ่างยุงคำว่าอะไรครับอึ่งอ่ามีคำอะไรครับข้างหลัง ช้าง ฮะ อะไรนะลูกกุ้งคำว่าอะไรครับผึ้ง ก้าง ฝูง วิ่งอ่าถูกต้องนักเรียนครับมองมาดูบนกระดานเราเล็กๆนักเรียนครับวันนี้คุณครูจะให้นักเรียน ทำแผนผังความคิดของเรานะครับว่าแม่กงใน ในภาษาไทยเราเยอะมากนะครับก่อนอื่นแผนภูมิของเรานะครับ เราเขียนไว้ตรงกลางก่อนนะนะครับตรงกลางอ่า นะครับ แม่ กงเราขยายความคิดได้มากมายเลยมีคำว่าอะไรบ้างเราทำมาทำใต้ทันตึ๊ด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 คำว่าอะไรในดอกไม้ดอกนี้ เมื่อกี้มีคำว่าอะไรบ้างนะ อ่าวิ่งก็ได้นะครับวิ่งอ่า เออคำว่าอะไรครับ คางก็ได้เออ ปริงก็ได้ เออ อ่านักเรียนครับไม่จำเป็นต้องเหมือนครูนะคุณครูอยากเรียนแต่ความคิดบางครั้งอาจจะเป็นรูปดอกไม้ก็ได้รูปอะไรครับเป็นรูปบ้านรูปเถาวัลย์หรือรูปอะไรที่เรารู้จักเป็นรูปสัตว์ได้ไหมได้คุณครูอยากให้นักเรียนนะครับมีการแตกความคิดขึ้นไปเรื่อยๆวันนี้คุณครูมีกระดาษนะครับอ่า นะครับอ่าหัวหน้า หัวหน้าเอามาลูก อ่า นะครับคนละแผ่นก่อนนะ โอเค คนละแผ่นก่อนนะครับ เออ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ้าว อ่าพอแล้วอ่านั่งที่ อ่ะยังไงบ้างครับมีแม่กลมมีตัวอะไรบ้างหนูมีคำว่าอะไรครับ คำว่าอะไรบ้างที่เราเขียนได้แล้ว อ่าคำว่าอะไรครับอันนี้คำว่าอะไรครับลูก ฝูงอ่าถูกต้องครับถูกต้องเลย น้องภูมิคำว่าอะไรครับต่อข้างหน้าน้องภูมินี่ตัวน้องภูมิเขียนคำว่าอะไรครับ
ผมเขียนคำว่าหก
อ๋อหง อ๋อครับใช่ โอเคพัชรีเขียนคำไหน อ๋อสองถูกต้องนะครับเราสะกดคำว่าสองให้ครูดูพร้อมกันสิ อ๋อองอสองถูกต้องครับเป็นมาตราแม่ แม่อะไรครับลูก
แม่กู
อ่าแม่กงถูกต้องครับ สวยมากเลยนั่นอ่ะรูปนี้สื่อถึงอะไรบ้างลูก สื่อถึงอะไรครับมีดวงอาทิตย์ที่สดใส อ๋อยิ้มแย้มมีต้นไม้ด้วยต้นไม้พยัญชนะอ่าสวยมากครับดีมากเลย
นักเลงเอายัง
สายลุงด้วยหัวใจเป็นสายลุง บูมบูมเขียนคำว่าอะไรลูก
หาหาอยู่ครับหาความ
อ๋อ อ๋อ
ผมเป็นคน
อันนี้อ่านว่าอะไรครับ
ตา
ต่างสะกดสิ
ตา
ตออางอต่างไม่เอกต่างอ่าเป็นอะไรนะครับเป็นอยู่ในมาตราแม่อะไรครับ แม่กงอ่าสวยงามมากลูกอ่ะพร้อมนะครับลูก อ่ะนักเรียนครับอ่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่จะมา present ก่อนเนาะว่าเขาได้กี่คำนะครับอ่ะมีคำว่าอะไรบ้างครับ
มีคำว่าอิงคางอา
อิง
เอียง แสดง คนคางแดง หง ทิ้ง จาง แดง กว้าง ฝน จ้อง บ้าง หง ฟัง ห่าง ยางเพียง จ้อง หน้ากาก จริงจัง หาง
อ่าโอเคอ่าโอเคครับตบมือเพื่อนหน่อยเขาทำไปได้ถึงร้อยนะครับร้อยคำตบมือเพื่อนหน่อยลูกเก่งมากๆเลยอ่า มีคำว่าอะไรบ้างนะครับอ่า
ทุ่ง ดุ้ง ก้ง อิง ดวง จริง จัง หุง ต่าง ถุง ทอง กิ่ง
โอเค ลูกโอเค อ่ะยืนมา อ่ะมาดีมากได้หลายคำนะครับตัวอย่างนะอ่ะทั้งหมดตรงมือเพื่อนหน่อย อ่าอ่านั่งลงครับนั่งที่ ครับอ่ะโคเทนัท โคเทนัท ready set ready set อ่า อ่านักเรียนครับตอนนี้นะครับเป็นช่วงสุดท้ายแล้วคุณครูอยากรู้เหลือเกินว่าในชั่วโมงนี้นักเรียนสามารถรู้จักแม่กงได้กี่คำกลุ่มที่หนึ่งได้กี่คำครับ หนึ่งร้อยสี่ตบมือเพื่อนหน่อยเอาเยอะมากครับกลุ่มนี้ได้เท่าไหร่ครับ ร้อยร้อยสี่สิบตบมือเพื่อนหน่อยเก่งมากมากเลยอันนี้ได้เท่าไหร่ครับลูกแม่ ยังไม่ได้นับเหลือกลุ่มหนึ่งเนาะอ่ะกลุ่มต่อไป ร้อยสิบเจ็ดตบมือเพื่อนหน่อยนะคะแล้วกลุ่มนี้ล่ะลูก อ่ากลุ่มนี้ล่ะ อ่ะกลุ่มนี้เท่าไหร่ครับ อ่าร้อยสิบห้ากลุ่มไหนถึงร้อยตบมือหน่อยอ่า